สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ ไปไหนไม่ได้แล้วครับ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ก็น้ำท่วมที่จังหวัดน่านครับ เส้นท่วมเส้นทางครับ ไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ครับ เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ เพื่อนๆเห็นนั่นฟองน้ำไมโครโฟนไหมครับ ที่มันสีขาวๆ ปกติมันไม่มีนะครับ สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ นี่ ผมทำมาจากเจ้าตัวนี้ครับ <laughs> ทำมาจากเจ้าตัวนี้ครับ เพื่อนๆใช้ได้ดีแล้วครับ เออ คันนี้ไม่ต้องซื้อใน Lazada แล้วครับ ทำเองแล้วครับ เพื่อนๆ ตอนตัวนี้นะ เอายางยืดรัดซะนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพื่อนๆ ก็ถือว่าป้องกันเขาเรียกเสียง เขาเรียกเสียงอะไรที่ออกจากปากเรานะ เสียงลมนะ ปุ๊บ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 เนี่ยครับ มันจะไม่มี มันฟองน้ำจะกันไว้นะครับเพื่อน วันนี้ เวลานี้ที่ผมคุยตรงนี้ก็เวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงกว่าๆครับ เกือบเกือบอีกสิบห้านาทีจะเที่ยงแล้วครับ ฝนก็เริ่มตกที่จังหวัดน่านนะ ตอนนี้ที่จังหวัดน่านน้ำท่วมนะเพื่อนๆ น้ำท่วมเส้นทางเราไปไหนไม่ได้ เราจะเข้าป่าเข้าสวนก็ไม่ได้ครับ เพราะเส้นทางโดนโดนน้ำปิดหมดหมดเลยครับ อาหารการกินที่บ้านผมก็ตอนนี้ก็กินสองอย่างมาม่ากับไข่ครับ พอไปตลาดก็ตลาดโดนน้ำท่วมครับ ตลาดอยู่ในเมืองนู่นนะครับเพื่อนๆติดกับแม่น้ำน่านนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง จานเครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อนๆนี่ อย่างเราซื้อมาใหม่นะครับ มาซื้อมาใหม่ก็ราคาก็ อ่า ร้อยบาทว่างั้นเถอะแต่ซื้อจริงๆไม่ถึงนะครับ อ่า ไม่ถึงร้อยอ่าขนาดนี้หน้าตาแบบนี้ไม่ถึงร้อย เราซื้อมาใหม่ แล้วเป็นยังไง ซื้อมาใหม่แล้วมันก็ ใช้การได้ดีไหมเนี่ยผมทดลองใช้แล้วเพื่อนๆนี่ทดลองใช้ ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่อย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปหน้างานแล้วเราลำบากเราไม่สามารถที่จะหาเครื่องไม้เครื่องมือมาซ่อมได้นะเพื่อนๆไอ้ของที่เราโมดิฟายซ่อมแล้วเนี่ยครับนี่หน้าตาแบบนี้มันก็ยัง ชำรุดนะครับมันก็เสียหายนะครับเพราะของ ขนาดว่าใบมีดหนาสองมมนะครับเพื่อนใบมีดมันยังทู่แล้วครับ มันตีกับบางครั้งเราตัดหญ้าไปมันตีกับกิ่งไม้แล้วก็ตีกับลง ตรงกับดินนะครับมันสึกหรอเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ มันเป็นสายเอ็นนะสายสายเอ็นนะเพื่อนๆนี่แต่ตอนนี้ มีสามตัวเนี่ยครับไปเอาไปทีก็ใช้สามตัวนะครับเวลามันเสียมาป๊บนี่หมายถึงว่าเราก็ไม่มีเวลาซ่อมก็เอาตัวใหม่มาใส่เลยนะเพื่อนๆ ไอ้ตัวใหม่แต่ตอนนี้มันก็เริ่มแตกแล้วเริ่มชำรุดนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมกันครับ มาซ่อมมาทำนี่ตัวนี้มันก็จะตัวนี้มันก็เริ่ม อ่าตัวรีเวทมันเริ่ม มันเริ่มจะเสียจะพังแล้วครับเราก็ต้อง นี่ลูกรีเวทเราซื้อมาลูกรีเวทแบบนี้นะครับมาเสียมาแล้วก็มาทำกันครับเพื่อน วิธีทำก็ มันก็มีตัวเสริมเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ ไม่ใช่ว่ายิงแค่รีเวทแล้วมันมัน มันจะสำเร็จไม่ได้นะเพื่อนๆมันจะมี นี่ครับ แหวนรองรีเวทนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูดูครับดูนี่ผมจะ ใส่นี่ นี่แหวนแบบนี้นะครับมาลองหน้ารีเวทนะครับถ้าถ้าไม่ทำอย่างนี้ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ไอ้เจ้ารีเวทมันก็ไม่ทนนะครับ เวลาเราตีหญ้าไปมันจะจะรีเวทมันจะถอนออกแล้วนะครับเพื่อนๆมันต้องมีแหวนพวกนี้นะครับแหวนพวกนี้ ตัวเล็กๆนี่นะครับนี่ครับ พอดีผมเก็บเบอร์ไว้นะครับเพื่อนนี่ แหวนตัวนี้มันจะมีเบอร์นี่ครับแหวนตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสามมมนะครับ แหวนตัวเล็กสามมมนะครับเพื่อนๆหาซื้อได้ใน Lazada ก็มีนะครับเพื่อนๆอันนี้ผม ตอนหลังตอนหลังผมมา search อยู่ในมีมีขายใน Lazada ตัวตัวเล็กขนาดไหนดูดูครับดูนี่ เล็กขนาดนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำยังไงนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมจะให้ดูนะครับ เรามาใส่เจ้าตัวนี้แบบนี้ครับนี่มาใส่ นี่ใส่ลองรีเวทเนี่ยมาลูกรีเวทอย่างนี้นะครับมาลองนะ ลองด้านด้านนี้นะครับลองด้านนี้แล้วก็ด้าน แล้วก็ด้านนี้นะครับเพื่อนเดินดูครับนี่ ลองทั้งสองด้านไม่อย่างนั้นถ้าไม่ลองปุ๊บอันนี้มันเป็นลูก มันเป็นแหวนเหล็กนะครับ อ่าแหวนเหล็ก แหวนเหล็กมันจะ มันจะเหนียวมันจะทนนะฮะ แต่มันก็มีแหวนเจ้าสามมมนี่เป็นมันเป็นอะไรอลูมิเนียมใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงความทนนี่แหวน แหวนเหล็กนี่มันจะ มันจะเหนียวมันจะทนกว่าอลูมิเนียมนะครับ นี่เป็นแหวนเหล็กถามมันเป็นสนิมไหมมันก็เป็นแหละครับ มันมันไม่ทันเป็นสนิมนะครับมันจะพังก่อน <laughs> อ่าเนี่ยนะ มันไม่ทันเป็นสนิมแล้วครับผมไม่เคยเห็นมันเป็นสนิมเลยพอมันตีไปตีมามันก็พังพังแล้วก็ซื้อใหม่ ซื้อใหม่แล้วก็เรามา modify แบบนี้ฮะเพื่อนเห็นดูเรามา modify แบบไหนเราก็มันมีรูนะตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อันนี้เราใส่แล้วนะ อะไรนะเนี่ยเราใส่เราลองใส่นะแบบนี้นะเพื่อนนะนะเดี๋ยวนี้นะ เสร็จแล้วก็ เออเดี๋ยวก่อนนะผมผมขอดูก่อน ว่าใส่ผิดใส่ถูกเออถูกละถูกละเนี่ยมาใส่ต้องใส่ใส่ข้างท่านเรียบๆนี่นะ นี่มันมีรูนี่นะ แล้วก็เอาเนี่ยเขาใส่ตรงนี้ แล้วก็ยิงรีเวทเลยนะเพื่อนๆยิงเลยนะ รูดรีเวทมานะ เดี๋ยวผมจะมาดู อันนี้มันรุ่นนี้รุ่นสีแดงๆมันจะมีรูให้นะเพื่อนนะ เขาเจาะรูมาแล้วนะเพื่อนนี่ผมก็รูดแบบนี้ นี่ครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวตอก อ่ะ ยิงแบบนี้เพื่อนเดินแบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมมันจะเข้ามาอย่างนี้เห็นไหมอ่ะ อ่ะดาวดึง แข็งครับมันแข็ง นี่ อ่ะ มันออกมาอย่างนี้ เสร็จแล้ว มันมีอยู่สี่รูเราก็ทำให้สี่รูเลยนะครับ มีรุ่นสีแดงที่ละที่มีมีรูนะมันมีรูนะ ถ้าเป็นรุ่นสีดำเนี่ยไม่มีไม่มีนะเราต้องมาเจาะเองนะครับ ใช้สว่านเจาะนะ ทำให้ครบสี่รูครบสี่รูเสร็จแล้วเราก็มาเจาะรูตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดมีแปดรูนะครับเราก็เจาะเพิ่มใหม่นะครับ อย่าไปชะล่าใจเจ้าตัวนี้รูตรงนี้ที่เขาทำบริษัทมา ใส่ใส่สี่ตัวแล้วมันจะทนไม่ใช่นะครับ เรามาเพิ่มเจาะเพิ่มอีกนะครับเพื่อนๆนี่ ก็มาเล่าสู่กันฟังครับคงเจาะเจาะเข้าไปมันแข็งนะเพื่อนๆ เหนียวมันแข็งมากเหนียวมันบางๆแบบนี้มันเหนียวมากนะครับ ดอกสว่านก็ต้องคมกิ๊บเลยครับเพื่อนๆดอกสว่านก็ หาตัวที่มันตัวเท่าๆตัวเท่าลูกลูกรีเวทเนี่ยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะหามาให้ดู ดอกสว่านนะครับ นี่ดอกสวัสดตัวใหญ่ขนาดนี้เพื่อนๆนี่ แล้วก็เอาลูกรีเวทมา วัดดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะหามาให้ ลูกรีเวทมาวัดดูครับวัดดูให้ให้ดอกสว่านมันใหญ่กว่ารูรีเวท เล็กน้อยนะครับ ถ้ามันถ้ามันถ้ามันพอดีมันจะคับมันใส่มันใส่ยาก แต่ถ้ามันรูใหญ่มันใส่ง่าย แต่เวลาเราบีบเข้าป๊บมันจะอัด อลูมิเนียมเนี่ยมันจะอัดให้รูนี่มันเต็มพอดีนะเพื่อนๆเนี่ยเจ้าตัวนี้นะ ต้องไปต้องคมกิ๊บนะฝนใหม่นะครับนี่อันนี้มันหักไปแล้วหักไปแล้วก็แต่งแต่งแต่งเหลือมันเหลือสั้นขนาดนี้นะครับเพื่อนๆมันยาวก็มีนะครับยาวเลยอย่าทิ้งนะครับเพื่อนเรามาแต่งเอาครับ แต่ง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 ให้มันจนจนหมดนะครับใช้ได้นานอยู่นะเพื่อนๆนี่ดอกสวัสดิ์เจ้าเบอร์ใหญ่นี่ ก็ถือว่าทดสอบให้ดูแล้วนะครับไม่ต้องทดสอบในการเจาะนะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆที่ เป็นช่างชอบโมดิฟายนี่ก็คงจะทำได้นะครับ นี่ผมทำ นี่ผมทำทุกตัวเนี่ยครับแปดตัวเนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ต้องมาเช็คซ่อมมาเช็คดูว่ารูไหนมันหลุดไอเรือนี่เริ่มหลุดแล้วครับเพื่อนๆนี่รีเวทเริ่มหลุด หลุดรูมันใหญ่รูมันกว้างขึ้นมันกว้างขึ้นเราก็แหวนลอง แหวนผมมีสองรุ่นนะเพื่อนๆแหวนก็มีอยู่สองรุ่นแหวนเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กเทิร์นเทิร์นกันไปถ้ามันหลวมก็แหวนใหญ่ใส่นะเพื่อนๆนะนี่มันมีอยู่ตรงนี้นะครับแหวนใหญ่ก็มี ซื้อมา อ่าซื้อใน Lazada มีครับเพื่อน เบอร์ใหญ่ก็มี Lazada นะครับ ที่เขาแบ่งขายนะทีละทีละร้อยตัวนะเพื่อนๆมาเล่าสู่กันฟังคงไม่ทำให้ดูแล้วครับเล่าเล่าเล่าแบบนี้ก็คงจะเข้าใจนะ คลิปนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ